ตำแหน่งแรกจากทั้งจากตำแหน่งแรกจากทั้ง เจ็ด ตำแหน่งใน Atomy คือ Sales Master โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master คือสมาชิกที่อยู่ในระดับ Special Agent ที่มี พี วี กลุ่มสะสม สองล้านห้าแสน พี วี ขึ้นไปทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของตำแหน่ง Sales Master อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master จะได้รับ Atomy Hemohim หนึ่ง ชุด Atomy Skincare System The Flame หนึ่ง ชุด และ Atomy Evening Care Four Set หนึ่ง ชุดค่ะ
ครับ โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ท่านทั่วโลก ซึ่งจำแนกได้เป็น Global Atomy หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ท่าน และประเทศไทย สิบเจ็ด ท่าน
ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Sales Master ค่ะ
ครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของก้าวแรกสู่ความสำเร็จในตำแหน่ง New Sales Master นั่นเองครับ โอ้โห ต้องบอกว่านะครับ วันนี้นะครับ ตบเท้าขึ้นเวทีกันอย่างคับคั่งนะครับ เต็มเวทีกันเลยทีเดียวนะครับ น้องนูรีนครับ
ใช่ค่ะพี่แบงค์
ครับ
โอ้โห
เอ๊ะ ได้บอกว่าได้ข่าวว่าตำแหน่งแรกเนี่ยรายได้ถึงประมาณ หกหมื่น จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียวใช่ไหมครับ น้องนูรีน
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะพี่แบงค์โอ้โหเสียงกรี๊ดดังมากๆเลยนะคะ
อ่านะครับ โอ้โหสุดยอดครับแรงเชียร์เยอะครับ ขอเชิญผู้แทนรับ Mastership Promotion นะครับ ก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับ และขอเชิญผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทย คุณไลอันลีขึ้นบนเวทีเพื่อมอบ Mastership Promotion ครับครับ ขอเชิญผู้แทนรับ Mastership ก้าวขึ้นมาข้างหน้าได้เลยนะครับ
ประกาศนียบัตรนี้ให้ไว้เพื่อรับรองว่าสมาชิกตามรายนามข้างต้นมีความเหมาะสมและได้ผ่านการรับรองในตำแหน่ง Sales Master โดยการแนะนำผลิตภัณฑ์อะโทมี่สู่สาธารณะและได้สร้างให้เกิดกลุ่มผู้บริโภค
โดยตำแหน่ง Sales Master จะได้รับ Atomy Hemohim หนึ่ง ชุด Atomy Skincare System The Flame หนึ่ง ชุด และ Atomy Evening Care Four Set หนึ่ง ชุดครับ รับไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ ชมช่อดอกไม้สวยๆ นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพพร้อมกันนะครับ ขยับขึ้นมาด้านหน้าได้เลยนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ ถ่ายภาพนะครับ มองกล้องด้านหน้านะครับ สาม สอง หนึ่ง
อะโทมี่
อะโซมี ครับขอขอบคุณ New Sales Master ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการโทมิสาขาประเทศไทยคุณแรลลีด้วยนะครับ Thank you very much.